ชื่อไทย ปลากดเผือก ชื่อวิทยาศาสตร์ Hemibagrus nemurus ลักษณะทั่วไป มีรูปร่างเล็กกว่า สีข้างลำตัวเป็นสีเหลือง จึงเป็นที่มาของชื่อ หรืออาจเป็นสีเทาคล้ำ สีท้องจาง ครีบหลังยาวจนถึงจุดเริ่มต้นของครีบไขมัน และครีบไขมันมีสีคล้ำ ขนาดโตเต็มที่ราว ห้าสิบ เซนติเมตร ถิ่นอาศัย พบในแหล่งน้ำนิ่ง และแม่น้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศ การสืบพันธุ์ วางไข่ได้เกือบตลอดทั้งปี ส่วนใหญ่อยู่ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนตุลาคมของทุกปี ในแม่น้ำเจ้าพระยา สำหรับภาคใต้ตอนล่าง ฤดูผสมพันธุ์วางไข่อยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน ฤดูการวางไข่ของปลากดเหลืองจะแตกต่างกันไปตามสภาพ และที่ตั้งของพื้นที่ พฤติกรรม ชอบอาศัยอยู่ตามพื้นท้องน้ำที่เป็นแอ่งหิน หรือพื้นดินแข็ง น้ำข้นใสมีกระแสน้ำไหลไม่แรงนัก พบอยู่ในระดับความลึกตั้งแต่ สองถึงสี่สิบ เมตร อาหารธรรมชาติ พืชน้ำ กินแมลง ตัวอ่อนแมลง ซากสัตว์และพืชที่เน่าสลาย